สวัสดีครับ คลิปนี้มาตอบคำถามผู้ติดตามนะครับ กรณีที่คำถามในคลิปวิดีโอที่ชื่อว่ากองโจรกินสามนะครับ มีแยกสงสัยนะครับ คู่แข่งเดินแบบนี้ในคลิปนะครับ แอดมินเดินไปนี่ คู่แข่งมานี่ แอดมินไปนี่ คู่แข่งเดิน ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ แอดมิน สิบหก ยี่สิบ นะครับ คู่แข่ง ยี่สิบสี่ สิบเก้า เราเดิน ห้าไปเก้า คู่แข่ง สิบเจ็ด สิบสาม เรา เก้า สิบสี่ นะครับ เขาเดิน สิบเก้า สิบหก เราเดิน สิบสี่ สิบเจ็ด นะครับ เขาเดิน ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า มาแบบนี้เราเดิน หก ไป สิบ ตามในคลิปวิดีโอเนาะ คู่แข่ง สิบหก สิบสอง นะครับ เราเดิน สอง ไป หก ตั้งเป็นสามเหลี่ยม เขาเข้ากินเราขึ้นนี่ให้ต่อนะครับ พอต่อไปถึงตรงนี้ปุ๊บ เขาเดิน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม เรา ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เขา ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด เรา ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด นะครับ เรา ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด เขา ยี่สิบหก ยี่สิบสอง ต่อนะครับ ต่อมาทรงนี้แบบนี้นะครับ ในเวลานั้นนะ ในคลิปนะครับ ทีนี้เราเดิน แปด ไป สิบเอ็ด เขาเดิน สามสิบ ยี่สิบห้า เรา สิบเอ็ด สิบหก เขาเดิน สิบแปด สิบสี่ พอเขาเดิน สิบแปด สิบสี่ ปุ๊บ เราเดิน สิบหก สิบเก้า ในคลิปวิดีโอคือเขามานี่ แต่ทีนี้มีผู้สงสัยถามว่าถ้า สิบสี่ มาเก้าล่ะนะครับ ถ้า สิบสี่ มาเก้า แล้วเราหนี แล้วเขามุดเข้าฮอต เขาจะไม่ชนะเหรอ ว่างั้น ถ้าเขามุดมานี่เราลง เราเล่นตัวนี้เลยนะครับ เราก็ไปนี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ กินสามแบบนี้ ทีนี้เขาก็จะลงมาเข้าฮอต เราก็ไปนี่ เขาลงมานี่ เราก็เข้าฮอตนะครับ เขาเข้าฮอตตานี้ก็ไม่ได้นะ จะโดนแบบนี้นะครับ ก็จะแพ้เราไปนะครับ แต้มนี้เนาะ ถ้ากรณีที่เขาเข้านี่ ถ้าเข้านี่ก็โดนต่อสอง ก็จะแพ้เราไปนะครับ ทีนี้ในเมื่อเขาเข้าไม่ได้ทั้งสองตาเขาก็ต้องเดิน ถ้าเดินมานี่ก็กินฟรีเนาะ ก็ไม่ดี เขาต้องเดินมานี่ พอมานี่ปุ๊บเราก็บังคับเข้าฮอต ถ้าเขาเข้ามานี่เราก็ปล่อยให้กินสองเลย อันนี้เราก็ชนะอยู่แล้วเนาะนะครับ ถ้าเขาเข้ามานี่นะ แต่ถ้าเขาเข้านี่ปุ๊บเราเดินให้กินนี่ก่อนนะครับ แล้วเราก็ต่อฮอตนะครับ ตัวนี้ก็เด็กไม่ได้ ตัวนี้เดินมานี่เราก็เข้ากินฟรีซะ จบครับผม ขอบคุณครับ